สวัสดีครับนี่คือรายการ เอส ซี Rocker ที วี นะครับอยู่ผม S นะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft หนึ่งจุดห้าจุดสอง
เอสคู
โอเค
อุ้ยเหี้ยไม่ทันยิงเลย
วันนี้ก็จะมาสร้าง monster เล่นนะ
รู้ไฟไหมเนี่ย
เฮ้ย อย่าพูด ตายปีศาจไปเลยวะ นี่ไง เอามาทำที่อะไรวะ โอเคแล้วก็เอาหัว
ร้องเหี้ย
อ้าว โอเค มีอะไรใหม่ในหนึ่งจุดห้าจุดสอง
ยามอยู่ไหน
เอ้าเชี่ย
เห็นละ
ผิดอีก
ยามระวัง
โอเคอะ
ยามระวัง
ผมจะไฟกับไอ้เหี้ยตัวนี้กัน โอเคระวังอ้าวหายไปไหนวะ
ตองหรือเหี้ย
มึงคุยอะไร
นี่ตองหรืออะไรน
กูธนูไฟนะ
ี่ตองหรือเหี้ยอะไรเนี่ยโดนลูกหัวแตกไอ้เหี้ย
เอาละครับตอนนี้แม่ระเบิดเล่นแล้ว
ว้าย ระเบิดเล่นแล้วดิว่ะเออกูคืออัศวิน
ไอ้เอาผมไม่ยิงเลยครับเอาผมไม่ยิงเลย
เออ เออ
อัศวินม้าขาว
เอออัศวินอัศวิน
เออเหรอไอ้เหี้ย
กูคืออัศวินเดี๋ยวเราใช้ของเล่นต้องใช้ของเล่นใหม่ ต้องใช้ของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่อ่ะ ใช้ของเล่นใหม่อ่ะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้โหถล่มโอ้โหมึงจะถล่มมึงไปถล่ม เอ็น พี ซี เลยไหม เฮ้ย ไม่ได้ด้วยว่ะเอ้ยอย่าเพิ่งอาละวาดหนักสิเฮ้ย
แล้วผมเกือบแล้วผมมาเนี่ย
เออ
ตัวเหี้ย
เออ เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธฮะ ใช้ดาบเดมอนเลยว่ะ ไปถ่ายตรงๆเลย
ตรงๆแล้วครับตรงๆมากเลยตรงอะไรอย่างเงี้ย
เก็บมาดิ
ว้าย ผมไอคือ เอ้ยกูคืออัศวินกูคืออัศวิน
ทำไมมันไม่ได้
ได้กูเคยกูเคยฆ่ามัน
ปล่อยปล่อยให้มันระเบิดเล่นปล่อยให้มันปล่อยให้มันระเบิดเล่นไปดีแล้ว
เยียบ ฮ่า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 เอากระตุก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  ชิบหายแล้ว ไอรอนโกเลมจะช่วยเฮียอะไรก็ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เลยครับ เพราะกลมเล็กก็แพ้เหมือนกัน
โอเคอะตอนนี้อัศวินอยู่ตอนนี้
ไอ้อามไอ้อามช่วยกูด้วยไอ้อามช่วยกูเลย
ผมก็จะไปจัดการมันอย่างให้เร็วที่สุด
ยังเด้าว่ะ
โอเคอะ ผมก็จะไปจัดการมันเดี๋ยวนี้นะฮะ ไป
ไอ้อามกูลาโลกแล้ว
มันหายไปไหนวะ มันหายไปไหนวะ
ตรงๆ
ไอ้อามกลัวแล้ว
ตรงนี้หน่อยตรงนี้
กลัวมีอย่างชื่อไม่ฝัน
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อามแล้วกู
ใครชื่อเอสวะ
กูนี่แหละเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยหูระเบิดลอยมาตัวเลย
มึงทำอะไรได้วะชี้ขวา
กัน
มันหายมันหายไปไหนวะ
โอ้ยสัส
ไม่ไหวละโอเคอะเราต้องนอนพักผ่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านนะ
ไอ้อายิง ไอ้ยาฝรั่งกูเลยไอ้เหี้ย
ไปตรงไหนดีอย่าอย่าอย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
เจอไอ้ควาย
โอเคเรามานอนกันดีกว่านะ
ไก่กูจะร้อง
ก็แต่ทำไมมันดูเช้าๆวะทำไมก็แต่บนฟ้ามันดูอยู่วะ เอออ้าวกูแปลกกูแปลกกับภูมิประเทศตรงนั้นแหละ
เหี้ยแบบว่าอีก
โอเคอะมันก็ดีไป บางทีห่างไกลจาก monster ตอนนี้ก็จะมา ว่าผมเล่นแบบนี้ดีกว่าแบบ
น้ำกูทำเร็ว
แบบ survival ดีกว่า
ชีวิตรอดนะครับ
โดนคอมเบ
เอาชีวิตรอดนั่นเองอะ
ไอ้น้ำไอ้เหี้ย
เปิดก็ ก็เดี๋ยวกูทำให้คือ
ไอ้ยามหนีโอ้ย
สร้างโลกใหม่
ไอ้ยามหนีกระจายเลยไอ้เหี้ย
โอเคอะ hardcore ไม่เอาอะ ไอเอา hardcore ดีกว่า
ไอ้ยามลงไอ้ยามลงแล้ว
โอ้ยออก hardcore เลยครับ
ไอ้ยาม
เอานี่ดีกว่าชีวิตรอดเนี่ย hardcore มันไม่ปลอดภัยอะมันเล่นแล้วมันไม่ไม่เป็นเครียดให้เลย
ไอ้ยาม เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยเก็บปืน ปืนลั่นเหี้ย
ก็จะมาลองเล่นกันนะฮะ โอเคฮะโอ้โหเล่น
โล
นี่ครับกดตรงนี้ก่อนกดตรงนี้ก่อนกดตรงนี้ก่อน
ไอ้ยามเอาต่อเข้ามากูดิ
แลนเกม
กดแล้วไอ้สีสุดแล้วกดเดิน
โล
โอเคกูแล้ว
มาเล่นนะ
ไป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 เติม เอาละครับ
เอ้ยมึงจะเรียกชื่อกูทำไมวะ
S เอ
ไอ้ยาม เลือดเหลือสี่เหี้ย
S I S I S
โอเคฮะตอนนี้ผมกำลังใช้สูตรอยู่
ไอ้ลาไอ้เหี้ยกูมีซองอยู่ไม่อยากลา
ใช้ที่อะไรกูเราแบบเอาชีวิตรอด
ได้ไง
ไอ้ยามกาไอ้ยาม วิ่งกันเดินนี้อ่ะ
ฟูโดด้าไหม
ขีดหนึ่งนะ อันนี้คือ game mode แต่ถ้าเป็น ศูนย์คือเป็นเอาชีวิตรอด
โอ้ยไม่ต้องสาธิตมากสวัสดีแจ้แบ้ แจ้แบ้แจ้แบ้
อุ้ย อุ้ยเหี้ยโดนโดนพกยิงหัวแตกเลย
โอ้กระตุกกระตุกอะแจ้แบ้ดีไหมวะ
พกธรรมดาด้วยเหี้ย
เราต้องหาอะไรมากินก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่าน แล้วไก่แม่งมาบักอะไรวะ
เอาไหวแล้ว
นั่นไง ต้องการอาหารด่วนเลย
ไอ้อาโมนไอ้อาโมนไอ้อาไอ้อา
เรียบร้อย
ไอ้อาโมนโอ้
ได้เหี้ยอะไรมาแดก
เอาโลไก่ไปกินนะ
ย
มีที่อะไรเนี่ยฮะ
ไอ้อาดูขาแล้วไอ้อา
ขั้นแรกต้องไปตัดไม้ก่อนนะ
ไอ้อาหลังไอ้อาไอ้อา โอ้
แล้วคนที่ถือกล้องอยู่ชื่อคุณเอ็มนะครับคุณเอ็ม
บอกอ่ะ บอกหลัง
M M Channel นะ
เหี้ย
M Channel
M Channel M Channel
M Channel ไม่ใช่ไม่ใช่ M ของ P นะ
อาโมน
แล้วแล้วคนที่แม่งกำลังเสียบอยู่ตอนนี้ก็คือ
นี่
I I R I P นั่นเอง
ไอ
อาคูไอ้เหี้ย
อาคูไอคุณอาคู
ไออาควรไม่เป็นส้นตีนจังนะครับ ผมคือ M Channel กำลังนี้กำลังถ่ายท่านคุณ M
S A S
A
ถ้าชอบกดใต้ใต้กด
A I S
love นะคลิปผม
You love me I love you
พอแล้วคุณเอฟ
หลังบอกหลังอยู่ไอ้เหี้ยตี
ขั้นแรกที่ต้องทำกล่อง craft ใช่ไหมวะเออโอเคไม่ได้เล่นไมน์คราฟมานานละผมก็ลืม
ตี ตี
โอ้โห้
ยิงแล
นั่นอะไร
วไอ้อามันยิงกู
ภูเขาเขาเขา
ภูเขาเหี้ยอะไรเป็นอย่างนั้นวะ
ภูเขาอสุจิอ่า
อาสุจิอาสุจิคูครับ
หวังหวังว่าจะไม่มีอะไรมาทำร้ายกูนะ
นี่
ขอให้เจอขอให้เจอ เอ็น พี ซี แล้วกัน
แล้วทำไม
คุณก็บินไปก่อนสิครับจะได้ไปถึงจะได้ถึงง่ายๆ
แล้ว
มีเหี้ยอะไรครับผมผมหมดเอาชีวิตรอดอยู่
ครับ
แล้วทำไมคุณสืบ
ก็ใช้ก็ใช้สูตรก่อนสิครับ
เอ้ยวีจีทำไม
เดี๋ยวกูคราฟกูคราฟแป๊บฮะกูคราฟ
แล้วแล้วทำไมคุณเอฟทำไมคุณเอฟไม่ไม่บินไปอ่ะไม่ใช่เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ตัดต้นไม้ครับเพราะคุณ
ไอ้เหี้ยไม่ช่วยเลย
ผมก็พยายามอยู่อะ
แต่มันบุกหลังเนี่ย
คุณโง่ปะครับต้นไม้ไม่อยู่ข้างหลังนะครับ คุณแม่ก็เสือกโง่ทุกเรื่องนะครับ
โอเคครับผมผมก็ไม่ได้โง่เท่าไหร่อะผมแค่สันดานโง่อะ
ไม่ได้โง่นะครับคุณแค่โค้ดโง่ใช่ไหมครับ
โคตรบัฟโลเลยอ่ะ
อันนี้
ไอ้ยามีเยอะมึงโคตรแล้ว
พอได้แล้วพอได้ เอาต้องเตรียมดาบไปใช่ไหมวะ
ไอ้น้ำตู้ไอ้น้ำตู้เขาเติมตู้สุดแล้ว
โอเคอะ
ส่วนที่มีเสียงอยู่เบาๆนะครับ
ไอ้ยาที่ไหน
แล้วก็ทำขวานเนี่ยเพื่อความปลอดภัยในชีวิตนะ
ส่วน ส่วนเสียงที่อยู่ข้างหน้าคุณก็คือเอ่อ
ไอ้ยามเข้าฐานแล้วอ่ะมันออกมาแล้วไอ้ยามระวัง
คนที่จอมบ่นมากนะ
กูว่าแล้วเหลือกู
ไม่ใช่ครับ มาเขากำลังอินบีบีนะ
เก็บเหี้ยอะไรไหล
เอา
กำลังแดกพีบีน
เหี้ย โดนอีก
โอเคต้องใช้ขวานทุบกองผา
เลือดเหลือเจ็ด
โอเคเราจะไปผจญภัยกันอ้าว
อ๋อ
ไปตาย
เดี๋ยวละเออกูมีไก่
ไม่รู้นะครับ
ไป
แดง
ตายให้มันแดกไป
ไก่แม่งไม่สุกไอ้เหี้ยกูต้องหา copper แน่
แตกไอ้เหี้ย
แล้วกูก็ไปทำ
ยิ้มเลยครับยังไงมาครับแม่ก็เป็นปอบอยู่แล้ว
ปอบ
ยางหลัง
เออเอาเข้าไปเอาเข้าไปเออ
โอ้ย กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
โอเคฮะได้หนังวัว
มองไม่ไปแล้วเนี่ย
เออเอาหนังวัวมาทำชุดดีกว่า
ไหลแล้ว
ค่าค่าหมดทุกฝูงอะ
เอามาทำไมนะ
ชุด
เอาเอาทำชุด
ยังเปลี่ยนช่องแล้ว
ก็
ก็แต่ต้องใช้เยอะหน่อยนะ เอาทำชุดกันหนาวตอนนี้กูอยู่ทวีปไอ้เนี่ยนะแบบก็ไม่มีให้ดูอีกก็ เอาเข้าไปไหมครับ
วันนี้คุณเริ่มหิวนะครับ
เออช่างแม่งครับแค่สองเปอร์เซ็นต์เอง
ยามโดนไหลอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ไหนหนีหนีเหรอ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 เออ ต้องมาดูกันว่าเรา
โอ้โหแม่งเลยมีหมอเหี้ย
คราฟได้ยังไง
ยามข้างยามระวังยาม
คุณชอบเสือครับจะไปยังครับ
ไม่โดนโดนโดน
นะ
จะครึ่งนะครับ
โดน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 
ใจเย็นนะครับ
ทำไมล่ะไอ้
คราฟจังไงวะชุดอ๋อเข้าใจแล้วอ๋อนี่นี่ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ ย โง่
เอ้าเอ้าเอ้ยทำไมไม่โผล่วะ
โอ้ยสันดานหมา
อ๋อกูแล้วกูแล้ว ใช่ไหมวะ
เปลี่ยนเป็นไอ้นี่เลยทนายเลย
มันทำที่เออเอาเท้าก่อนก็ได้วะ
เอ้ยโอ้ ให้ได้เอาเสื้อก่อนก่อน
ได้แล้ว
ถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อน เอาหมวกก็ได้วะโอ้โหหมวกกันหวัดดีกว่า
อยากได้หมดใช่ไหมครับดูครับให้ครับ
เอาผมทำละผมทำแล้วไม่ต้องละ โอเคเราได้หมวกมาแล้วฮะโอ้โหได้เนื้อเยอะเลย
อะไรของมึง
แต่เรายังไม่โอ๊ะทิ้งหับพี่อ่ะ
เดี๋ยวแม่ง
เอาแล้วคุณจะกดคราฟทำไมวะ
แบกแบกแบก
โอเค แล้วก็มาใส่หมวกกันกันหวัดกันหวัดโอเคกันหวัดเรียบร้อยแล้วก็ไปภูเขานั่นเพื่อไปขุด cobblestone กันนะ ก่อนอื่นเราต้องตัดไม้ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะ เอ้ยเอ้ยไป
อ่าไม่เป็นไร
อ่ะชัดหน่อยนะลูก
เมื่อยว่ะ
โอเค
คุณเคยเห็นหน้าจริงๆของคุณเอสยังครับ
เอ้ยอย่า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 เว้ยอย่าเว้ยอย่าเว้ย
เดี๋ยวได้เห็นหน้าเหี้ย
เฟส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 กูก็ไม่ยอมให้เห็นหน้าหรอก อ๋อเจ็บ มึงทับกูกับพี่เหรอไอ้โลกเออไม่เป็นไรทับไปเถอะ ถ้ามึงเมื่อยนะ เชียนี่ก็มากเกินไปแล้วสัตว์ โอเคฮะผมก็หนักผมก็หนักหัวกับพวกแม่งอยู่นะ ไอ้คุณคุณอะไรวะคุณ
เอ็มชาแนล
ชาแนลกับคุณอะไรวะ
คุณ คุณ
คุณล็อกล็อกสอง
เออคุณล็อกสองอะไรวะ
แล้วมึงจะใช้แล้วมึงจะใช้
ไม่เป็นไรมีไม้เยอะ
เหรอ
นี่ copper บึ้มเลยไปทำแป๊บ
ชวนไก่มาเล่นดิ